สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรคู่ชุดสองตัวล่างตรงๆนะ จับคู่ในแต่ละงวดได้สอง สองคู่ชุดนะครับ ก็จะเป็นหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวหลักหน่วยล่างตัวเดียวจับคู่ชุดได้สองคู่ชุดแบบนี้นะครับก็จะลงให้ เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นชุดที่หนึ่งนะครับสูตรคู่ชุดสองตัวล่าง นะครับก็จะเป็นชุดที่หนึ่งในคลิปนี้ นะครับ ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวชุดที่สองก็อีก สัก ก็จะมีชุดที่สอง นะครับคู่ชุดแบบนี้เดี๋ยวมาจัดทำ ลงให้สักสองคู่ชุดฮะงวดนี้ นะครับเป็นจากคู่ชุดแบบนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปนะครับดูสูตรนะสูตรผมก็มีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ ขอบพระคุณนะครับสมาชิกทุกๆท่านนะที่ให้การติดตาม นะช่องแอดทรนักคำนวณนะครับ อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะครับคู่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 ชุดแบบนี้นะครับเป็นชุดที่หนึ่ง นะครับ ก็ขอบคุณเด้อสมาชิกเด้อที่ให้การติดตามนะครับไม่ว่าสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับมาฟังคำเตือนทางช่องครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาสมาชิกลืมฮะเกือบลืม นะผมมีเรื่องมาชี้แจงกับสมาชิก นะครับ ช่องเล็กของผม นะครับก็คือช่องแอท Channel นะครับผมนะครับ นะครับ ที่ลงสูตรหวยลาวลงชุดสรุปหวยลาวอะนะครับเป็นช่องเล็ก ผมก็ไม่เลิกถามอะนะสมาชิกนะเพราะว่ามันช่องมันช่องผมมันมีสามช่อง นะครับ สมาชิกไม่รู้จะไปติดตามช่องไหนดีก็ผมก็ นะครับ หยุดทำไปช่องหนึ่งคือคือช่องเล็กนะครับผมก็จะโอน โอนนะฮะสูตรนะครับใครที่ติดตามหวยลาวผมนะครับผมจะลงหวยลาวให้ นะในช่องนี้เลยนะสมาชิกนะก็คือช่องแอททอนนักคำนวณนี่แหละ นะครับใครที่ติดตามหวยลาวผมนะครับสูตรเข้าดีเหลือเกินลาวพัฒนานะอันนี้ก็คือสูตรนะครับ งวดวันจันทร์ที่ยี่สิบสามอันนี้ก็คือสูตรนะครับสูตรเด่นนะครับใครที่ติดตามหวยลาวผมนะผมขอชี้แจงนะครับเข้ามารวมพลกันในช่องแอททอนนักคำนวณนะครับผมก็จะมีสูตรแบบนี้นะครับ เป็นสูตรเก่าเดินยาวๆเลยสูตรลาวพัฒนา นะครับพร้อมตัวเด่นวิ่งนะครับพร้อมคู่ชุดงวดที่ผ่านมาคู่สูตรนี้ก็เข้าสองศูนย์ตรงๆเลยนะครับ เข้ามาสามงวดสามงวดซ้อนๆนะอันนี้เป็นชุดสรุปนะครับเน้นๆเลยสี่แปดนะครับวิ่งรูดสี่ก็เข้าสี่ งวดต่อมาวิ่งรูดสามตัวเดียวฮะ ก็ออกเจ็ดสามนะฮะงวดที่ผ่านมานะครับอันนี้ชุดสรุปวิ่งรูดศูนย์ตัวเดียวฮะ นี่ฮะออกตัวกลับศูนย์สองออกสองศูนย์ศูนย์เจ็ดอันนี้ก็คือชุดสรุปนะครับเดี๋ยววันจันทร์ผมจะมาทำชุดสรุปจับชุดสรุปให้แบบเนี้ย นะครับในช่องแอดทอนนักคำนวณนี่แหละนะฮะอันนี้ผมแจ้งนะครับ ถ้าใครอยากติดตามลาวพัฒนาก็เข้ามารับชมกันในช่องนี้ได้เลย นะครับผมจะลงสูตรแล้วก็พร้อมวิธีคิดทำลาวพัฒนาให้ด้วย ในวันนะครับ จันทร์ วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับลาวพัฒนาผมจะลงให้ชุดสรุปแล้วก็พร้อมสูตรด้วย นะครับอย่างเช่นพรุ่งนี้เริ่มพรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้ผมจะลงชุดสรุปลาวพัฒนาให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับก็มาสรุป มาคะเข้ากันไปกับ ชุด หวยไทยแบบนี้นะครับสูตรหวยไทยแบบนี้นะครับส่วนลาวผมก็จะลงสามวันนะครับลงชุดสรุปให้เลยนะครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ลาวพัฒนา ใครติดตามลาวก็มารวมพูดในช่องนี้เด้อสมาชิกอ่ะแจ้งเตือนเรียบร้อยมาเข้าสูตรสูตรคู่ชุดสองตัวล่างนะครับอันนี้หวยไทยนะครับ คู่แรกสูตรสิบได้หกกับศูนย์สูตรหน่วยได้เจ็ดนะครับจับคู่ชุดได้สองคู่ชุดฮะหกเจ็ดศูนย์เจ็ดพอออกหกเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่หกเจ็ดนะครับ ตัวนี้ นะครับ <coughs> โอ้ย ขอโทษทีนะฮะวันนี้เสียงเหมือน อะไรนะ ขึ้นจมูกอะนะก็ขอโทษขออภัยนะมันเป็นในผมเป็นหวัดเป็นไข้หวัดนะสมาชิกนะเป็นไข้หวัด <laughs> ครับ อ่ะ งวดที่สามงวดที่สองฮะสูตรสิบล่างเก้ากับสามหน่วยล่าง ในเลขหนึ่งฮะจับคู่ชุดได้เก้าหนึ่งกับสามหนึ่งพอดอกเก้าหนึ่งครับ ก็สรุปก็คือช่องผม ช่อง YouTube ของผมมีสามช่องนะครับสรุปก็คือผม นะครับ ไม่ทำช่องเล็กของผมนะฮะ ผมก็จะเหลืออยู่สองช่องก็คือช่องนี้ช่องแอดทอน นักคำนวณนี่แหละนะครับแล้วก็ช่องใหญ่ของผมคือช่องแอดทอนตำราพารวยเหลือสองช่องพอนะครับ ส่วนช่องใหญ่ของผมช่องแอดทอนตำราพารวยผมก็จะลงเฉพาะสูตร หวยไทยนะฮะแต่ช่องนี้นะผมก็จะลงทั้ง หวยไทยแล้วก็สรุป สูตรหวยลาวให้ไปพร้อมๆกันนะฮะสมาชิกนะอ่ะ ก็แจ้งเตือนฮะงวดที่สามสูตรได้สี่กับแปดฮะสิบล่างหน่วยได้หกฮะ นะครับก็จับคู่ชุดฮะสี่หกแปดสี่นะครับ พอดอกสี่หกครับ ใครอยากได้สูตรหวยลาวพร้อมชุดสรุปนะครับก็เข้ามาติดตามช่อง แอดทรนักคำนวณได้เลยนะฮะเริ่มพรุ่งนี้เลยฮะประเดิมจอแต่สูตรหวยลาว สูตรลาวพัฒนาผมลงให้ทุกวันอยู่แล้วนะในเพจของผมนะฮะใครที่ไม่มีเวลาดูเพจก็มาเข้ามา ติดตาม ช่อง YouTube ช่องแอดทรนักคำนวณได้อ่ะงวดต่อมาสูตรได้หกกับศูนย์สิบล่างหน่วยได้เลขหกตัวเดียวจับคู่ชุดหกหกศูนย์หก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 ครับ ถูกเป็นงวดที่สี่ย้อนให้ดูห้างวดครับ เอางวด ที่ผ่านมาสูตรสิบล่างได้สี่กับแปด หน่วยได้เลขสี่ตัวเดียวนะจับคู่ชุดได้สี่สี่แปดสี่พนอกสี่สี่นะครับ อาสมาชิกดูนะฮะมาชอบมาแถวแถวแรกนะครับ ชอบมาแถวแรกเนี้ย ครับ ชอบมาแถวแรกนะครับ ก็เน้นไปที่แถวแรกก็แล้วกันนะสมาชิกนะถ้าใครชอบ นะเอางวดที่จะถึงนี้ในเลขตัวไหนเอาไปดูกันนะ สูตรสิบหน่วยล่าง มาดูสิบล่างกันก่อนสิบล่างสองตัวนะครับ วิธีทำฮะนำหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักพันหนึ่งครั้งบวกร้อยบนสองครั้งบวกหน่วยบนหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวก ร้อยสามตัว หน้าไอ้สามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง ครับ บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับ โอ้ย หายใจโทษทีครับสมาชิก สามบวกสี่นะครับอุ้ยสามบวกหนึ่งลงท้ายเลขสี่สี่บวกสี่ลงท้ายเลขแปดแปดบวกสี่ลงท้ายเลขสอง อ่าสองบวกสี่ลงท้ายเลขหก หกบวกสองลงท้ายเลขแปดแปดบวกสอง นะครับลงท้ายเลขศูนย์นะฮะ สิบล่างตัวที่หนึ่งศูนย์บวกเพิ่มไปสี่ก็เลขสี่สิบล่างงวดนี้ได้ศูนย์กับสี่ฮะ ได้ศูนย์กับสี่เป็นเลขคู่ นะครับอ่ะมาต่อกันหลักหน่วยล่างตัวเดียวฮะ วิธีทำฮะนำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกเลขหนึ่งคงที่ เอาบวกกันดูฮะเก้าบวกสี่ลงท้ายเลขสาม นะครับสามบวกสามลงท้ายเลขหก หกบวกหกลงท้ายเลขสองสองบวกสองลงท้ายเลขสี่สี่บวกหนึ่งคงที่นะครับลงท้ายเลขห้าอ่ะ งวดนี้หลักหน่วยล่างเลขห้าตัวเดียวหลักสิบล่างได้ศูนย์กับสี่อ่ะ แคปสูตรไว้สมาชิกนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ อันนี้ก็คือสูตรนะครับ <coughs> ชุดสอง ตัวล่างตรงๆสองชุดนะครับ งวดนี้หลักสิบนะ ได้ศูนย์กับสี่นะครับหลักหน่วยได้เลขห้าตัวเดียวนะครับจับคู่ ก็จะได้สี่คู่ชุดนะครับ ก็จะศูนย์ห้ากับสี่ห้านะครับ อ่าสองชุดนี้นะสมาชิกนะ ใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบก็ผ่านนะ ลงให้งวดประจำวันที่ นะครับ หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกหกนะสมาชิกนะเน้นไปที่ ตัวนี้ฮะศูนย์ห้า อันนี้ลองไว้นะแต่เน้นไปที่ตัวนี้ฮะศูนย์ห้าครับตัวเดียว ฮะคู่ชุดสองตัวล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านนะพรุ่งนี้มาเจอกันกับชุดสรุปลาวนะฮะในช่องแอดทรนักคำนวณนะฮะก็ตามนี้เลยนะฮะสมาชิกนะชุดสรุปลาวผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปลาวให้นะครับ พรุ่งนี้เป็นสูตรสรุปลาวเด้อสมาชิกเด้อ นะครับเข้ามาสามงวดแล้วซ้อนๆแล้วเจาะวิ่งลาวนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับกับชุดสรุปลาวสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ